ให้กับชุมชนอื่น หมู่บ้านอื่น ให้เรียนรู้ให้เข้าใจ เกี่ยวกับการใช้ปุ๋ย ต่อไปครับบัดนี้ก็คงจะได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการอบรมเกษตรกรตามโครงการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีปุ๋ยสั่งตัดสำหรับนาข้าวจังหวัดขอนแก่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พร้อมทั้งอำนวยพรให้เกษตรกรทุกท่าน นำความรู้ที่ได้รับจากวิทยากรไปใช้ในไร่นาของตนเอง และประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของโครงการต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับ ครับในนามของผู้เข้าอบรม โครงการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีปุ๋ยสั่งตัดนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุเป็นอย่างสูงนะครับไม่ว่า จะเป็นการอบรม เรื่องอะไรเกี่ยวกับด้านการเกษตรทางท่านนายกก็ให้ความ สำคัญนะครับให้ความสำคัญกับกลุ่มเกษตรกร หรือเกษตรกร ผู้เข้าร่วมโครงการทุกๆโครงการนะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งที่ทางท่านนายกได้อนุมัติงบประมาณในการดำเนินโครงการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีปุ๋ยสั่งตัดในครั้งนี้ ขอให้พวกเราปรบมือให้เกียรติกับท่านนายกอีกครั้ง ครับก่อนจะเข้าสู่วิชาการนะครับผมก็อยากให้ทางเกษตรอำเภอได้มาชี้แจงโครงการหรือว่าพบปะกับพี่น้อง ซึ่งอาจจะเป็นครั้งที่สามครั้งที่สี่มั้งตั้งแต่ท่านเกษตรอำเภอแม่ อยู่หนองสองห้องนะครับ มีแต่หนาเก่าๆเหรอวะนะนะครับ ครับและโอกาสนี้ขอเชิญท่านหัวหน้าเจริญจตุรบุตรครับ
ครับ เรียนท่านนายกอีกครั้งหนึ่งนะครับครับ พ่อแม่พี่น้องบ้านโนนธาตุ แม่นคือเพิ่นว่าล่ะ มาบ้านนี้หลายกว่าหมู่ นะครับพ้อกันดู ย่างกลับมาได้ใกล้ๆเห็นก็จำได้แล้วหน้าเก่าอีกแล้ว นะครับผู้มากันหน้าเก่าคือกัน นะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอ เป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุเพิ่นจากใจจริงดีนะครับเพราะว่า โครงการนี้ ใส่งบประมาณหลายนะครับแล้วก็ มันเป็นนโยบายแบบ ทางการมากนะครับแล้วก็มันมีการคัดเลือกผมเดิมทีนี่ผมจะเล่า ให้ฟังนิดนึง นะครับมันมีหนังสือเราได้บอกว่าให้คัด พื้นที่นะครับ แล้วก็ให้ไปคุยกับนายก ตำบลเนี่ย อบตต่างๆเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องโครงการปุ๋ยสั่งตัดเนี่ยนะครับ ก็มีดำริจากท่านผู้ว่ามานะครับ ผมก็เลยไปปรึกษาทั้งท่านนายอำเภอจารึก ครับท่านก็ ท่านก็บอกไปเลยว่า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 ให้เอาตำบลโนนธาตุ นะครับ แล้วท่านก็จะมาซอยว่ากับท่านนายกนำ ครับว่าจะได้คุยกันท่านก็ไปลำไปมาซะก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมก็เอาเอกสารเอาโครงการมาให้ทางท่านนายกได้ศึกษาดูนะครับเราก็เพิ่งขึ้นเดียวนะครับเช้าขึ้นมาแกก็ผมก็โทรมาถามเราก็บอกอนุมัตินะครับ ซึ่ง บางอำเภอนี่กว่าจะได้ก็ นานพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันมันเงิน เงินกระหลายนะครับ แล้วเขาก็มีเหตุผลที่ทำเนี่ยคือที่ที่เราสู้ฟังได้ต้นนะครับ ว่าผู้ว่าเนี่ยเราเป็นนักคิดนัก นักคิดนักสร้างเนี่ยเราจะมีโครงการอะไรไม่ไม่ไม่ประจำนะ อันนี้เราก็ไปทดลองมาแล้ว แล้วก็มันมีได้การสรุปผลเนี่ยแล้วก็ได้นำยื่นทุนเก้าประเทศด้วยนะโครงการปุ๋ยสั่งตัดเนี่ย แล้วตอนเราตอนนี้เราก็มีอำเภอนำร่องพื้นที่ต่ำสูงนี่เรามีตัวอย่างอยู่นะครับ มีทั้งในในส่วนของที่ดำเนินการได้บางส่วนแล้วที่มันเป็นปัญหาเนี่ย นะครับ สรุปแล้วก็ดีนะครับ ก็โดยมีดรท่านหนึ่งเนี่ยดรทัศนีเนี่ยเพิ่นก็เห็นโครงการนี้มาแต่แต่โดนนะครับเกี่ยวเรื่องปุ๋ยสั่งตัดเนี่ย ผมก็เลย เป้าหมายกันยี่ขาคนนะครับทีนี้ก้อนที่เขาเนี่ยในมือนี้นี่ ก็ไม่น่าจะมาครบ นี่ก็อยากถามแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับว่ากิจกรรมตรงนี้มันเป็นเรื่องยากพอสมควรนะ ปุ๋ยสั่งตัดเนี่ยมันเหมือนลักษณะเหมือนกับงานวิจัยหนึ่งทีนี้มันไม่ใช่ว่ามีบทบาทหน้าที่ผมหลักๆก็คือพวกท่านทั้งยี่สิบห้าท่านเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย ต้องเป็นคนดำเนินการทั้งหมด และต้องทำตามรูปแบบมัน ที่ขอระบุไว้หนึ่งสองสามเลย เราถึงจะสามารถจะไปพูดได้ว่า มันมีประโยชน์จริง มันลดต้นทุนได้จริง มันมันดีหรือ นะครับ ดังนั้นใครอยากจะถอนตัวตอนนี้เลยก็ได้ นะครับ เอาว่าวิธีได้นี่ นะครับ เพราะไม่ว่าคือว่าเขาจะได้ปุ๋ยได้หยังจากเพิ่นในทั้งนั้นบ่ได้บ่เอานะครับเพราะเดี๋ยวเหมือนว่าเรามาร่วมกันมาบุกเบิกเรื่อง เรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยสั่งตัดนะครับ ดังนั้นก็เจ้ากับผมกับทีมงานทั้งผมและทั้งอบตและกับท่านยีผาคนนี่ ต้องเป็นเหมือนทหารราบต้องบุกไปข้างหน้านะครับแต่ว่าเจ้าต้องบุกไปก่อนผมอยู่ข้างหลังเนี่ย นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของตรวจดินเนี่ยที่จริงเราจะมาตรวจดินตั้งนานแล้ว แต่เราทำไม่ได้เพราะเพราะมันมีฝนตกมา ก็หาเม็ดครับ พอฝนตกมาดินเปียกหาเม็ด อ่าเฮ็ดบ่ได้เลย แล้วทีนี้ในส่วน ยี่สิบห้า คนถ้าใครมีพื้นที่ที่หว่านข้าวปลูกข้าวไปหมดแล้วนี่คุณไม่ได้มีการตรวจดินนี่ ก็ถือว่ารายนั้นก็จบไม่ให้เข้าร่วมนะครับ พอมันดีเห็นอย่างบ่ได้เลยมันจะทำให้โครงการมันเพี้ยนมันมันบิดเบือนจากความเป็นจริงไปนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องที่เราสู้ฟังนะครับ สรุปว่าจะเอาด้วยกันไหมนี่ยี่สิบห้าคนเนี่ย เอาบ่ล่ะ เอาครับ นี่ทั้งย้ายคุณย้ายเนี่ยอายุหน่อยๆเนี่ยเอาบ่ หรือว่ามีผู้ คือมาเจ้าของมาเจ้าของต้องเฮ็ดบ่แม่นมาแล้วไปใส่ผู้อยู่บ้านเฮ็ดบ่ได้เด้ เออมันไปคนละทางเลย ผู้นี้ฟังเรื่องนึงไปบอกคนผู้นั้นไปเฮ็ดแนวนึงก็เจ๊งแล้ว นะครับ เออ เนี่ยถ่ายรูปไปหมดแล้วนี่ย้ายหนี ครับแต่ถ้าโครงการมันล้มเหลวเจ้าคืนเงิน นะครับจะเอาไปเฮ็ดบ้านอื่น ครับทีนี้เหตุผลนี่เขาบอกเรื่องเรื่องของปุ๋ยนี่นะครับเรื่องของปุ๋ยโครงการปุ๋ยนี่ที่ที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยเหมือนที่ท่านนายกได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับเรื่องปุ๋ยสั่งตัดเนี่ย คือเรื่องปุ๋ยนี่มันเดี๋ยวนี้นี่ไทบ้านนี่นะครับของเรามันใส่หลาย มันใช้กันมากนะครับทีนี้นะครับวิธีการเนี่ยก็คือเรื่องการผลิตทางการเกษตรเนี่ยนะครับถ้าคุณอยากได้เงินหลายๆนี่อันเดียวก็คือหนึ่งนะคุณต้องลดต้นทุน ถ้าคุณลดต้นทุนไม่ได้สองคุณต้องเพิ่มผลผลิตทางด้านการเกษตรว่าผลผลิตต่อไร่มันสูงขึ้น นะครับเมื่อผลผลิตมันสูงขึ้นผลผลิตส่วนใหญ่ก็เราจะใช้ปุ๋ยเยอะใช้เมล็ดพันธุ์มาก นะครับเรื่องการลดต้นทุนนี่มันบ่แม่นว่าลดได้แต่ปุ๋ยมันมันมีหลายอย่างที่จะช่วยเราลดไม่ว่าในเรื่องของการที่คัดเลือกเมล็ดพันธุ์ดีๆนี่ นะครับเมล็ดพันธุ์ดีๆเจ๋งๆมันก็ช่วยลดต้นทุนได้เพราะว่าเราปลูกเทื่อเดียวมันก็เกิดมันก็งอกมันก็บ่มีปัญหาในเรื่องไปซ่อมไปสาม นะครับยกตัวอย่างในเขาเนี่ยเจ้าบ่คัดเจ้าเอาอย่างไปว่านเนี่ยมันบ่เกิดเจ้าก็ต้องเอาไปว่านไหมมันก็เสียมันก็เปลืองเงินขึ้นนะครับ สองเรื่องของการลดเรื่องยาเคมี ลดแรงงานใช้อุปกรณ์อะไรต่างๆทดแทนมันก็มันก็ลดได้เหมือนกันแต่ประเด็นหลักๆนี่นะที่เราส่วนใหญ่ที่มันจะมีปัญหาก็คือเรื่องของปุ๋ย นะครับแล้วเราต้องซื้อตลอด ครับซื้อตลอดนะครับแล้วนี่พอซื้อมาเนี่ย นะครับพอซื้อมาส่วนใหญ่มันจะเป็นสูตรสำเร็จ มันเป็นสูตรสำเร็จเหมือนเสือ เสือสมัยก่อนเสือโหล นะครับ เสือโหลแต่เขาบ่ให้ลองเนี่ยเขาก็เขาไปซื้อมาเนี่ยแต่ใส่ได้ก็ใส่ แต่ใส่บ่ได้ก็ทับนั่นก็หลวม นะครับแต่เพิ่นให้ลองก็แล้วไปว่าล่ะ แต่ถ้าตัดนี่โอเคพอสั่งเขาก็วัดตามขนาดของแต่คนผู้ใดมีพุ่มบ่มีพุ่มมันก็ตัดเข้ามานะครับ แล้วมันก็มีราคาแพงขึ้นนะครับอ่ามันเคยยกตัวอย่างไม่ต้องมากแค่ปุ๋ยอินทรีย์แบบเราเนี่ย บางบริษัทที่เขาทำกันส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้กระสอบมันเป็นพัน นะครับและบางคนในลูกเดียวก็ไม่ได้อีกมีหลายนี่เป็นร้อยร้อยลูกก็มีนะครับค่าปุ๋ยเป็นหมื่นๆแล้วในส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับที่มันมันใช้ไปแล้วนี่มันมันมันไม่มีคุณค่ามันเอาไปถิ่มซื่อๆโดยที่ว่าดินบางทีในในดินของเขามันมีธาตุอาหารตัวนั้นอยู่แล้วเนี่ยแต่เราก็ต้องใส่ทิ้งไปเฉยๆนะครับให้มันเออเลยให้มันมันโพดโพดปุ๋ยนะครับมันก็มันก็ไปกระทบกับในเรื่องของการเจริญเติบโตของพืชเหมือนกันนะ เพราะแม้ว่าพอใส่ปุ๋ยหลายมันดีๆนะ มันว่าบางอันว่ามันโพดโพดเนี่ยมันก็บ่ดีนะครับมันก็เฮ็ดให้ต้นไม้นี่ก็เสียหายไป ทีนี้โครงการแบบนี้นี่หมายว่าเราจะจะเฉพาะเจาะจง ใส่ให้มันถึก ใส่ถึกวิธีการเดียวคือเจ้าต้องเอาดินมาตรวจ นะครับทีนี้เครื่องตรวจอยู่นี่ก็มีทางนี้ก็จะสนับสนุนในเรื่องของปัจจัยในการซื้อมาให้เราตรวจ นะครับแต่ว่าวิธีการ